สาธุ
ภันเตปานินเน ก็ เจริญพรอนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ได้มา ถวายภัตตาหารเช้าก็เรียนเชิญคณะผู้ปฏิบัติธรรม รวมถึง เจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้ ประเคนภัตตาหารร่วมกันในเช้าวันนี้ ก็ขออนุโมทนากับโยมเบิร์ตนะ กับพร้อมครอบครัวแล้วก็อนุโมทนากับโยม ลุงเจต พร้อมครอบครัวและคณะผู้ปฏิบัติธรรม ให้พวกเราอนุโมทนาสาธุพร้อมกัน สาธุสาธุสา ธุอนุโมทามิ
ขออนุโมทนา ศรัทธาเจ้าภาพ ทำบุญถวายภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะประจำวันที่ 24 เดือนกันยายน 2568 มีคุณธนวัฒน์ <coughs> คุณอุไรวรรณ คุณชนิดา คุณพิเชษฐ์ คุณวรรณภา เด็กหญิงธัญทิพย์ เด็กหญิงจารุวรรณ กิติบรรพชา ร่วมปัจจัย 1,100 บาท คุณฉันทนาเมธาวี คุณอาพรสกุลบุญยรัตน์ คุณณรงค์เดชเมธาวี ร่วมปัจจัย 40 บาท คุณณัฐวรรณใจเดชพร้อมลูกๆร่วมปัจจัย 40 บาท คุณพจนาอุดมพร้อมครอบครัว ร่วมปัจจัย 100 บาท คุณสุดารัตน์โคมทองชูสกุล ร่วมปัจจัย 50 บาท คุณสมศักดิ์ คุณชัยพร คุณบัณฑิต เด็กชายภัคพลอยู่คง ร่วมปัจจัย 50 บาท คุณกัลยาดานหิรัญยวัฒน์ ร่วมปัจจัย 100 บาท คุณภูริดาชัยนาทวีรนนท์พร้อมครอบครัว อุทิศส่วนกุศลถึงตนเองด้วยปัจจัย 100 บาท คุณสุรีศิรวุฒิ ร่วมปัจจัย 100 บาท คุณนิตยาฐานงามพร้อมครอบครัว ร่วมปัจจัย 50 บาท คุณสุกัญญามีมาก รวมปัจจัย100 บาทคุณนันทวันแสงมงคลเลิศสิริ รวมปัจจัย100 บาทคุณจันทีจันทาพร้อมครอบครัวรวมปัจจัย50 บาทคุณทองศรีหานวิเศษพร้อมหลานๆรวมปัจจัย50 บาทคุณเลี่ยมสายโสภาพร้อมครอบครัวร่วมปัจจัย50 บาทรวมเป็นปัจจัย 2,080 บาทเด็กหญิงณราชานาตราชทำบุญวันเกิด24 กันยายน 2568 คุณแม่ขวัญใจสิทธิศักดิ์เป็นเจ้าภาพรวมปัจจัย500 บาทคณะผู้ปฏิบัติธรรมสมทบหยอดกระปุกบุญถวายกันเทศ พระคุณเจ้าวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมในงานลักขี106 ปีชาตการท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรในวันที่ 9 ถึง 12 เดือนมกราคม 2569 รวมเป็นปัจจัย300 บาทครับขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการโดยพร้อมเพรียงกันครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ เมตตาวันนี้ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาวชิโรดม จะมาพิจารณาภัตตาหารเพลที่วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมครับ คือ เรื่องของเรื่องเป็นความวุ่นวาย กับ การบริจาคออนไลน์ e-donation แล้วก็กับท่านเจ้าอาวาสก็พากันไป ขอโอกาสท่านเจ้าคุณอาจารย์ทำบัญชีวัดซึ่งเป็นชื่อวัดเทพเจติยาจารย์เพราะพวกเรายังไม่เป็นวัด ท่านก็เมตตา ครับ วันก่อนไป ท่านมีงานมีกิจที่วัดป่าเวรุพัฒน์แล้วท่านก็ต้องไปกิจ 3 ทุ่ม ที่ เชียงใหม่แล้วท่านก็กลับวัดเทพตอน 3 ทุ่มธรรมภาพไม่ทราบเรื่องก็ไปรอท่านก่อนไปนอนรอท่านตั้งคืนหนึ่งตื่นเช้ามาท่านก็รีบจัดการซะจนเรียบร้อยครับได้บัญชีมาบัญชีหนึ่ง สรุปสุดท้ายบัญชีนั้นใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่า <coughs> ไปใช้ธนาคารเดียวกันซ้ำกับบัญชี e-donation วัดป่าวัดเทพเจติยาจารย์ ก็เลยพลอยลำบากต้องนิมนต์ท่านเจ้าคุณอาจารย์มาอีกรอบหนึ่งเพื่อจะมาเปิดอีกหนึ่งบัญชี วัดท่านมีบัญชีเดียววัดป่าใช้บัญชีท่านไปสองวัดไปสองบัญชี ท่านก็อุตส่าห์เมตตา ท่านบอกเตรียมเอกสารเลยนะอาจารย์จะไปเช้านี้ครับออกมา 9:30 นกว่าจะมาถึงเราก็ 11 โมงพอดีนิมนต์ท่านฉันเพลแล้วก็ไปเปิดบัญชีครับ โดยความ ถ้าเป็นเจ้านายอื่นเนาะ <laughs> คงไม่เหลือแล้วล่ะอาตมาภาพกับเจ้าอาวาสเนี่ย <coughs> แต่ท่านก็เมตตาอุตส่าห์นะ ท่านอยู่วัดป่าเวรุพัฒน์ นั่งรถ6 ชั่วโมงเพื่อจะไปเปิดบัญชีให้พวกเราที่วัดเทพเจติยาจารย์ที่จอมทอง ซ้ำบัญชีนั้นใช้ไม่ได้ครับ ต้องกลับไปปิดบัญชีนั้นอีกนั่นนะ เสร็จแล้วท่านก็ต้องกลับมาใหม่นั่งรถอีกชั่วโมงครึ่งเพื่อจะมาวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมเพื่อจะไปเปิดสุดท้ายไปจบที่สรรพากรจังหวัด โทรไปปรึกษาสรรพากรจังหวัดบอกว่าเปิดบัญชีขอให้เป็นในเขตจังหวัดเชียงใหม่อำเภอไหนก็ได้ ครับแล้วใช้ ID เพื่อจะใช้เป็น e-donation ได้เพราะว่าพวกเราเนี่ยยังออกใบอนุโมทนาบัตรไม่ได้ ครับก็ต้องใช้บัญชีของวัดต้นสังกัดซึ่งเป็นวัดเทพเจติยาจารย์ก็ด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านครับเดินทาง2 รอบนี่ <coughs> หลายร้อยกิโลครับ เห็นความพยายามเห็นความเสียสละท่านเจ้าคุณอาจารย์ ที่แรกมาวันแรกที่มาอยู่นี่มาดูสถานที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์นั่งรถมาด้วยกัน ออกมาจากวัดเทพเจติยาจารย์ฉันเช้าเสร็จตอน8 โมงเช้าก็รีบนั่งรถกันออกมาเพื่อจะมาดูสถานที่ตรงนี้ท่านบอกมันไกลมากเลยนะครับก็มาพักฉันเพลอยู่ที่ แม่ริม ฉันเพลแม่ริมเสร็จพอขึ้นรถได้มาถึงแม่แตง <coughs> ท่านเจ้าคุณอาจารย์หลับตั้งแต่แม่แตงจนถึงเมืองฝาง ไม่ใช่ไกลๆพวกเราเดินทางนะ คือด้วยความที่ก่อนหน้านั้น3 วันเป็นงานสมาธิสัญจรที่วัดท่าน วันที่4เป็นงานรับเด็กเพราะว่าเป็นวันพระเป็นวันอาทิตย์เด็กน้อยในเขตนั้นก็จะเข้ามาฟังเทศจนถึง4 ทุ่มกว่าจะได้คุยกันเสร็จเที่ยงคืนตี 1เช้ามาท่านก็ บอกว่าพรุ่งนี้เช้าไปดูสถานที่กันเลยนะทำงานถวายหลวงพ่อ ท่านก็หลับมาตั้งแต่แม่แตงจนมาถึงเมืองฝาง ในความคิดเรื่องเดียวก็คือโอ้ท่านเจ้าคุณอาจารย์นี่ ทำงานถวายสมเด็จเจ้าพระคุณหลวงพ่อมาตั้งแต่เป็นเณรนะ ตั้งแต่น้อยแต่หนุ่มมาจน60กว่า จนจะ70แล้วท่านก็ยังทำงานอยู่พอได้ยินว่าเป็นงานหลวงพ่อท่านก็ดิ้นรนขนขวายเหลือเกิน ครับ สุดท้าย มาแบบหลับอยู่บนรถนั่นแหละ <coughs> พอมาถึงที่มาดูสถานที่ท่านเจ้าคุณถามว่าสวยไหมไพโรจน์ ไม่สวยครับ ชอบไหมไพโรจน์ไม่ชอบครับรับไหมไพโรจน์รับครับ ท่านถามว่ารับเพราะอะไร รับเพราะเห็นท่านเจ้าคุณอาจารย์หลับท่านว่าบ่แม่นเห็นว่าอาจารย์รอบ่ท่านว่า <laughs> ถ้าไม่ใช่ประโยคนี้ไม่ใช่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ เห็นความเสียสละพระเดชพระคุณท่านอยู่ใกล้ท่านก็ไปงานหลวงพ่ออยู่ไกลท่านก็ไปงานหนักหนาแค่ไหนท่านก็ไม่เคยบ่นท่านก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานกันนะท่านว่าพอทำบัญชีเล่มที่แล้วเสร็จท่านก็ยื่นให้ไปเอาไปทำงานถวายหลวงพ่อกันท่านว่าอย่างนั้นครับ พอรอบเมื่อวานเนี่ยพยายามติดต่อท่านอยู่3 วัน ครับก็เลยโทรหาเลขาท่านก็คงจะได้ส่งข่าวท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นก็พากันเตรียมเอกสารซะวันนี้อาจารย์จะเข้าไปให้เรียบร้อยครับ สัญญากับตัวเองว่าจะไม่พลาดอีกเป็นครั้งที่2ครับ แต่ก็ต้องติดตามตอนต่อไปไม่รู้จะพลาดหรือเปล่า ด้วยความเมตตาของสมเด็จเจ้าพระคุณท่านแล้วก็ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม นิมนต์ลงพิจารณาเพลเป็นจะว่าเป็นเพื่อนก็ไม่ได้เนาะ นิมนต์ฉันเพลพิจารณาเพลพร้อมกับท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับเดี๋ยวผมจัดถวายไว้ที่ สภาสมาธิสากลพระคุณเจ้ารูปใดที่รับเพลก็ขอนิมนต์ฉันเพลกับท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับฉะนั้นเป็นความเสียสละครูบาอาจารย์เห็นท่านทำงานพวกเราก็มีกำลังใจที่จะทำงาน ก่อนที่จะจากกันมาท่านพูดอยู่คำหนึ่งไพโรจน์จำไว้นะ ไม่ในโลกใบนี้ไม่มีใครที่มันเก่งกว่าใครหรอกไพโรจน์ท่านว่า มันสำคัญตรงที่ใครอดทนได้มากกว่าใคร นี่เป็นมรดกท่านเจ้าคุณอาจารย์มอบให้เป็นประโยคก่อนที่จะมาสร้างวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม มันไม่มีใครเก่งกว่าใครนะในโลกใบนี้นะท่านว่า สำคัญคือใคร อดทนได้มากกว่าใครใครอดทนได้มากกว่าคนนั้นชนะ พวกทนไม่ได้เขาตายไปก่อนเราแล้วนะท่านว่า ฉะนั้นเรายังอดได้เรายังทนได้สมาธิหลวงพ่อสอนพวกเรานะ อดทนต่อความลำบากอดทนต่อความตากตำอดทนต่อความเจ็บใจพระเจ้าท่านว่าขันตีตะโปตปสิโนขันตินั่นแหละเป็นเครื่องแผดเผา ของมุนีทั้งหลายของฤาษีทั้งหลายก็อาศัยขันตินั่นแหละเป็นเครื่องบำเพ็ญบารมี ก็อาศัยขันติบารมีขันติธรรมนี่แหละในการสร้างพระบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อาศัย ขันติธรรมนี่แหละสร้างพระบารมีจนสำเร็จเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นท่านเจ้าคุณอาจารย์ฝากท่านว่า อดทนนั่นแหละเรื่องสำคัญที่สุดใครทนได้คนนั้นชนะใครทนไม่ได้คนนั้นแพ้ท่านว่าฉะนั้น วันนี้เมตตาในท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็เดินทางมา เป็นเนื้อนาบุญพวกเราประการที่หนึ่งประการที่สองพระคุณท่านก็มาดำเนินเอกสารท่านว่าทำถ้างานหลวงพ่อเนี่ยทำทุกวิถีทางทำทุกอย่างเพื่อจะสำเร็จเป็นงานถวายหลวงพ่อฉะนั้นเป็น โอกาสพวกเรา เป็นแรงบันดาลใจพวกเราทำงาน นะเวลาเดินจงกรมนั่งสมาธิรู้สึกมันท้อรู้สึกไม่ไหวโอ้ครูบาอาจารย์ เราเนี่ยล่ะ กำลังทำหน้าที่ถวายหลวงพ่อเดินจงกรมนั่งสมาธิก็เป็นงานหนึ่งที่พวกเราได้ทำหน้าที่ถวายหลวงพ่อซึ่งเป็นความยิ่งใหญ่เหลือเกินครับฉะนั้นเห็นครูบาอาจารย์ทำงานพวกเราก็มีกำลังใจในการทำงานก็ขออนุโมทนาคณะศรัทธาทุกท่านที่มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการถวายงานหลวงพ่อแม้อาตมาภาพเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการถวายงานหลวงพ่อถวายงานพระศาสนาครับลำดับนี้จะได้นำพาท่านทั้งหลายได้สวดลักขีสวดอิติปิโสสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยเป็นลำดับครับ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม
สา
รติสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตัง
โลกา
สติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สันติติโก
อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกาสาติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
บริสัทธรรม
มสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา
ติ สัพเพสัตตา สนาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน
จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
กตังปุญญังพลังไมหังสัพเพปากีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
รัตนตยานุภาเวนะโดยอนุภาพแห่งพระรัตนตรัยรัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยวิริยังคานุภาเวนะด้วยอานุภาพคุณงามความดีบารมีธรรมในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรและอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ทั้งนั้นจงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านจงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบโดยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัมบิติโยวิวันชันโตสัมปโรโควินัสโตมาเตภวัตวันตารายโย
สุขีติขายุโกภวะ
สัมบิติโยวิวัจจันโตสัมปโรโควินัสโต
มาเตภวัตวันตารายโยสุขีติขายุโกภวะ
สัมบิติโยวิวัจจันโตสัมปโรโควินัสโตมาเตภวัตวันตารายโย
สุขีติขายุโกภวะ
อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลัง กาเลดะดันติสปัญญาวาทัญญูเวทมัจจรา กาเลนะดินนังอริเยสุอุชุภูเตสุตาดิสุ เวปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติดักขินาเยตัทธะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวานาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตาสมาดาเดอปติวานาจิตโต
ยะถาทินังมหาพลัง
ปุญญานิปลโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติภวตุสัพพมังครัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัมมาพุทธานุภาเวนะ
สดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังครัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเตปฏิสังขายโยนิโสปินทปาตัง
ปฏิเสวามิเนวทวายานามาทายานามันทนายานาวิโภสนายายาวะเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจาริยาโนคาหายาอิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานังนาอุปาเดสามิยาตาราจะเมภาวิสติอานวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ยะถาสุขังปริพุนชัตถะภัตตาหารอันเป็นมงคลทั้งปวงนี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อมและยังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมและยังประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิด
สาธุ
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะอุตนศรัทธาทุกท่านไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันครับกราบนมัสการพระอาจารย์ ครับในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะผู้ปฏิบัติธรรมคณะองค์ตนศรัทธาสาธุชนทุกๆท่านนะครับร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ